เช้าวันที่2กับเมนู
ตามผักไข่
แบบ คือถ้ามันเป็น โฮมสเตย์ก็จะเป็นสไตล์นี้เนาะ
ของแม่
อาหารพื้นบ้านมีหมกมีไข่เจียวชะอมมีน้ำพริก
ช้อนส้อม ตรงนี้เป็น6อันนะคะ
เพื่อที่จะไปลุยต่อในวันที่ 2ครับ
อันนี้น้ำอะไร น้ำผึ้งมะนาว น้ำผึ้งอัญชัน
เป็นไง
ยังไม่ได้กิน
ไม่ใช่เช้าวันนี้เป็นไงบ้าง
อร่อย
ยังไม่ได้คน
<laughs> ไม่เขาไม่คนเขาไม่คน
เหรอ
อันนี้คืออะไร
ใช่
อ๋อคือที่ผ่านลงไปมันได้ภาษาแล้ว
ข้างล่างคือน้ำผึ้งตรงกลางคือมะนาวข้างบนคืออัญชันคือถ้าจิบอันนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราจะหิวข้าวนะ
หิวข้าวแม่งหิวตั้งแต่ยังไม่ได้จิบแล้ว มานั่งตรงนี้คือหิวข้าวนี่แหละ
ลุยกันต่อไม่ต้องรอใครแล้วล่ะครับ อิ่มมื้อเช้าเราก็มาที่นี่เลยครับ บุง 14 ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ตามสโลแกนที่เราว่าไว้ รักดอกส้มชมพูคิง ว่าแต่ลงรถมา เราก็เจอลำน้ำขวางหน้า อย่าบอกนะครับว่าจะต้องว่ายน้ำข้ามไป
ของส้มโอ
และทีนี้บุ่ง14เนี่ย
อยู่ที่ตรงอยู่กลางหมู่บ้านนะครับ
อยู่กลางหมู่บ้าน
ที่ตัด ครับที่ตัด ตอนนี้มันไม่ถึงแล้ว
ไอ้ที่เราเห็นเป็นเวิ้งน้ำตรงนี้ไม่ใช่บุ่ง
ใช่ใช่ครับนี่ลำน้ำพรม
นี่ลำน้ำพรม
ครับ
อ๋อแต่คำว่าบุ่ง14นี่คือ14นี่คืออะไรหมู่14เหรอ
บ่ง14นี่หรือว่าน้ำมันลึกอ่ะน้ำมันลึก14 ศอกอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าอยู่หมู่14ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ครับ
<laughs> เป็นความลึกเนาะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นลำน้ำพรมเนี่ย
ครับไฮไลท์ก็คือว่าไอเรือที่เราใช้กันเนี่ยเรือเหล็กตรงนี้นอกจากพานักท่องเที่ยวข้ามไปข้ามมาแล้วก็คือขนส้มโอด้วย
ครับครับเขาไว้กับขนส้มโอทางนั้นเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นเรือไม้
อ๋อ
ลำเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วนี่ ต้อง ใช้เรือขนส้มจากไร่ทุกคนจะมีเรือทุกคน
อ๋อ ชื่อเสียงของบุ่ง14ที่มี1เลยบรรยากาศที่ดี2มีสวนผลไม้ที่อยู่ตีนเขาตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยคือเขตแดนกั้นระหว่าง ลำน้ำพรมแต่ตรงที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่าพอหลังจากหลุดจากสวนส้มโอที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นเขา พื้นดินที่เรายืนอยู่เนี้ยมันเป็นตีนเขา ล้อมรอบไปด้วยเขาเลย ปกติเขาจะอยู่ด้านใดด้านหนึ่งแต่ตอนนี้คือด้านนี้ก็เขาอ้อมไปนี่จนถึงสุดโค้งน้ำที่เป็นลำน้ำพรมข้างหน้าเรา ปกติส้มโอปีนี้ออกเดือนกรกฎาที่เราพูดคุย แต่เขาบอกว่าปีนี้มันติดดอกน้อยแต่ส่วนของรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับ
ที่เขาพาเราข้ามน้ำมาก็เพื่ออยากให้เราได้รู้ว่าผลิตผลทางการเกษตรที่นี่อย่างส้มโอเป็นที่ขึ้นชื่อมากเลยล่ะครับรวมถึงการต่อยอดสิ่งที่สามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวได้กิจกรรมดีๆจึงเกิดขึ้นที่นี่ไปพร้อมๆกับการมาท่องเที่ยวครับ
ให้กลับบ้านได้แต่ว่าต้องทำเอง
นั่นคือปัญหา
แล้วทีเนี้ยปัญหาใหญ่คือทำไม่เป็น
เห็นหนูมายืนตรงนี้
เอามาสาน
งานเข้านักท่องเที่ยวของเราแล้วสิครับเนื่องจากว่าที่นี่เขาไม่ใช้ถุงพลาสติกกันนะครับถ้าอยากได้ส้มโอกลับไปก็ต้องสานกกเพื่อที่จะเป็นหูหิ้วหิ้วลูกส้มโอกลับบ้านไปได้เลยล่ะครับ นอกจากลูกส้มโอแล้วการต่อยอดยังมีชาจากใบส้มโอและดอกส้มโออีกด้วยนะครับถือเป็นภูมิปัญญาที่ต่อยอดเพื่อต้อนรับการท่องเที่ยวจังหวัดชัยภูมิได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
ดอกส้ม ดอกส้มตรงนี้คือดอกส้มโอ ใช่ค่ะ ร้อนๆอุ่นๆนะคะ กินแล้วสดชื่นยังไม่เข้าปากนี่กลิ่นหอม แต่เนี่ยคือชาจริงๆเขาก็ไม่มีเครื่องปรุงอย่างอื่นเป็น มันต้องกินคู่กับขนมหวานข้าวต้มมัดเขาเตรียมข้าวต้มมัดไว้ให้อยู่แต่ข้าวต้มมัดเราไม่ได้ชิม หอม
อิ่มเอมกับความเป็นธรรมชาติก็ต้องไม่พลาดกับของดีของขึ้นชื่อของอำเภอเกษตรสมบูรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับผ้าฝ้ายที่นี่ต้องบอกว่าเป็นฝ้ายเนื้อดีที่มีการอนุรักษ์ในการทอผ้าฝ้ายจนทำให้มีคุณภาพและเป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดชัยภูมิอีกอย่างหนึ่งเลยล่ะครับ ที่นี่แหละครับกลุ่มทอผ้าฝ้ายบ้านโนนขวาวอำเภอเกษตรสมบูรณ์วันนี้กิจกรรมที่มาต้อนรับกันก็เป็นการพิมพ์ลายผ้าจากดอกไม้และใบไม้ลงบนผ้าฝ้ายเนื้อดีที่นี่แหละครับ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนำผ้าฝ้ายที่เตรียมไว้ไปชุบน้ำและบิดให้หมาดสะบัดให้แห้งจากนั้นนำใบไม้และดอกไม้มาโรยตามลายที่ชอบคลุมด้วยถุงพลาสติกและนำท่อยางมาม้วนให้แน่นนะครับใช้ผ้าหรือเชือกพันให้แน่นนำลงซึ้งนึ่งประมาณ30นาทีความสวยงามของลายผ้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามครับ อันนี้คือชิ้นงานอะไร
ชิ้นงาน หนึ่งเดียวในโลก
<laughs> มันคือผ้าพันคอพิมพ์ลายจากใบไม้ผ้าฝ้าย
มาแล้ว จากใบไม้ อันนี้ผ่านการนึ่งแล้ว
บัว
สุกแล้วกินได้
ไม่ใช่หมูยอ จำได้ไหมว่าใบอะไรที่วางลงไปเนี่ย
อะไรกุลสตรีอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใบสะบัว
ใบ
เออสบู่ใบสบู่ใบสบู่
อ๋อ
นั่นเจ้าของเป็นตัวของ
ไหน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 โชว์ได้โชว์ผลงาน
อันนี้ของน้องเอิญก็สวยนะดูดิใบเพกาสวยมาก
สวยกว่าคนถืออีก
สวยกว่าคนถือกับผ้า
แล้วมันคือผ้าพันคอหนึ่งเดียวในโลก
และนี่ก็เป็นการเดินทางไปกับการท่องเที่ยวจังหวัดชัยภูมิกับทริป 2 วัน 1 คืน เป็นยังไงล่ะครับสำหรับของดีในจังหวัดชัยภูมิที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้สัมผัส ก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวกันนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางการท่องเที่ยวเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยภูมิ ทริปต่อไปจะเป็นที่ไหนอย่างไร กับการท่องเที่ยวที่นี่จังหวัดชัยภูมิแล้วพบกัน สนับสนุนการเดินทางโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยภูมิ